ติดตาม RAMA Channel สถานีเพื่อสุขภาพ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดสาระข้อมูลเกี่ยวกับการแพทย์ครบถ้วนแน่นอนครับ
ช่วง Healthy Skills ในวันนี้นะคะแอร์ยังอยู่กับอาจารย์วิจิตรนะคะ กับงานศิลปะเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ เหมือนเราทดลองทำแล้วมันเกิดอุบัติเหตุ เช่นสีหยดสีย้อยขีดข่วน
ไม่ใช่ระบายสีหลุดแล้วหกล้มไม่ใช่
เทราด ใช่ คือไม่ใช่ตั้งใจทำ
อ๋อค่ะ
แต่เราอยากจะให้มันสวยงามได้ยังไง หรือมันสามารถใช้เป็นสไตล์ก็ได้
ค่ะ
ศิลปินหลายคนก็ใช้เทคนิคนี้แหละครับ
ค่ะ
ในการทำงานโดยที่ไม่ได้ใช้พู่กันไม่ได้ใช้ทักษะทางศิลปะ แต่มันเป็นเหมือนปรากฏการณ์สี
เป็นการผสมสีแบบไม่ตั้ง่ใจ
ใช ตั้งใจแต่ไม่ควบคุมไม่ได้
ออกมา
ใช่
ตั้งใจแบบควบคุมไม่ได้
อันนี้เราใช้เทคนิคที่จะเป็นสีน้ำ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีน้ำ
ค่ะ
มีสี อุปกรณ์พวกนี้แปรงไม้หรือ หัวยางพวกนี้ก็จะใช้ในการขีดข่วนควบคุมอะไรบ้าง
ค่ะ
เพื่อทำให้รูปทรงมันอาจจะต้องกำหนดซ้ายขวาหน้าหลัง หรืออยากจะให้มันเป็นจุดเป็นอะไรทำไปเรื่อยๆเรียกว่าเป็นเน้นเทคนิค
ค่ะ
เน้นเทคนิค ใช้แปรงสีฟันก็ได้
ลองดูเนาะ
ใช่ในการมาดีดทำให้มันเป็นละอองอะไรเงี้ย
ค่ะ
เรียกว่าอะไรสเปรย์มัน
ได้ค่ะอาจารย์โอเค
ครับ นะครับ เราจะต้อง ชโลมน้ำที่ตัว เจ้าแผ่นกระดาษนี้เพื่อให้
ค่ะ
สีที่มันหยดลงไปเนี่ยมันจะมีฟุ้งบ้างตรงไหนอยากให้ฟุ้งก็ใส่สี
หยดสูงหยดต่ำมีผลหมดไหมคะอาจารย์
ก็มันก็จะฟูน้อยฟูมาก หรือจะแบบดีด อย่างนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็ต้องใช้หลัก องค์ประกอบ ว่าจะต้องมีรูปทรงใหญ่รูปทรงกลางรูปทรงเล็กมีสีที่ น้อยๆ ถ้าจะให้ดูดีนะฮะถ้าพูด มันคือความสร้างสรรค์ ก็อาจจะยังไม่ต้องคิดว่ามัน เป็นรูปอะไรก็ได้ปล่อยให้มันเป็นไปตาม ไอเดียใช่
ปล่อยไปตามหัวใจ
บางทีมันแห้งไปแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ผลนะการเทก็อาจจะมี เอฟเฟกต์นะครับอย่างเงี้ย ดีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ ทดลองได้
เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ศิลปะที่จริงๆง่ายมากๆนะอาจารย์ก็
ง่ายและเร็ว
ใช่
ใช่
แล้วก็มองยังไงมันก็มีความสุขนะอาจารย์ภูมิใจ
ยังไงก็ดูได้
ใช
ค่รับ
มันเหมือน ธรรมชาติของสีมันทำให้สวยขึ้นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะ
ใช่ครับ
ที่จริงๆอยากจะให้ในครอบครัวเนี่ยทำด้วยกัน
ใช่ อันนี้อาจจะทำได้หลาย ๆ คน
เนาะ
แล้วก็ไม่ต้องมีสมาธิมาก
ค่ะ
ดูมันเป็นเวิร์กช็อป ครับ
สามารถทำได้กับเด็กเล็กๆจริงๆก็สามารถหยดกันได้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ได้ เหมือนทำอาหารเลยดูสิ มีเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ สนุกมากๆนะคะ ยังไงคุณผู้ชมก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ เทคนิคที่อาจารย์เอามาฝากกันในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นเบสิกเป็นพื้นฐานที่ง่ายมากๆ
ครับ
แล้วก็พอคนสร้างเนี่ยเกิดความภูมิใจ
ครับ
แล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะคุณผู้ชมยังไงใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมไปทำตามกันดูแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
ในวันนี้แอร์ต้องขอขอบคุณอาจารย์วิจิตรมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ อาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ